เจริญพรญาติโยมท่านทั้งหลาย เขาเรียกว่าสีผึ้งดำ สีผึ้งดำนี่ก็มี ประวัติความเป็นมาของ โบราณโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอด เป็นสีผึ้งที่ใช้ สำหรับของการถอนอาถรรพ์ การหุงสีผึ้งดำเนี่ยก็ใช้ยาดำ ยาดำนี่เป็นยากูเวนอยู่แล้ว ท้าวกูเวน เป็นยาของพ่อครู มาหุงกับสีผึ้ง สีผึ้งก็จะใช้สีผึ้งที่ เบิกเนตรปิดตาพระพุทธรูปพระประธาน นะ เอามาผสมกัน สีผึ้งที่เรา ใช้บูชา หน้าขันครูหิ้งครูหรือ ในขัน สิบพระคุณหลวงเนี่ยนะนะที่เป็นขันใหญ่ นำมาหุงตามฤกษ์ตามเวลา หุงผสมยา เพราะนั้นสีผึ้งดำก็มีสรรพคุณใช้แก้อาถรรพ์ นะล้างอาถรรพ์และป้องกันสิ่งชั่วร้าย เช่นพวกผีปีศาจทั้งหลายแหละโบราณเขาบอกว่าสมมติว่าเรา ไป อยู่ที่ไหนก็ตาม ก่อนหลับก่อนนอนเราใช้สีผึ้งเนี่ยเจิมหน้าผากของเรา นะหรือ บ้านของเราก็ดีนะ ใช้วิธีการอธิษฐานแตะเจิม สิ่งอำนาจชั่วร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ย นะก็จะไม่ย่ำกายเข้ามาถูกต้องเพราะเป็นอำนาจเป็นมนต์เป็นศาสตร์ ที่ครูบาอาจารย์ท่าน ได้ถ่ายทอดเอาไว้เพื่อ สงเคราะห์อนุเคราะห์ ญาติโยมทั้งหลายโปรด สัตว์โลกทั้งหลายเป็นศาสตร์โบราณโบราณที่ก็ สูญหายไปนานแล้ว นะสูญหายไปนานแล้วก็มีไม่กี่รูปไม่กี่องค์ ไม่กี่ท่านหรอกที่ได้ศึกษาได้มีโอกาสได้เรียน ในศาสตร์ของสีผึ้งดำอันนี้เจริญพร